โอ้หอมหอมหอมครับ ใบยี่หร่าครับเพิ่มความเผ็ดครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ ใส่ผงชูรสครับ รสดีครับ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยเพิ่มความนัวครับ ใส่น้ำปลาครับ ใส่ปลานิลลงไปครับ ปิดฝาครับ โอ้หอมหอมหอมครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกครับ ใบยี่หร่าครับเพิ่มความเผ็ดครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มีเมนูกับแกล้มมานำเสนอครับ นั่นก็คือผัดเผ็ดปลานิลครับ นี่ครับ หั่นเป็นตอนแบบนี้นะครับเราก็มาผัดครับ เมนูนี้ก็ขาดไม่ได้เลยก็ต้อง น้ำเก๊กฮวยคือเก่าแล้วครับ ก่อนที่ชิมนี่ก็ต้องเปิดต่อมรับรสก่อนครับ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆครับ หมดแก้ว ใช้ได้ครับ หอมกลิ่นสมุนไพรรสชาติกลมกล่อม เผ็ดกำลังดีเลยครับเนื้อปลาก็นุ่มใช้ได้ครับ โอ้ ร้อนครับ เป็นเมนูกับแกล้มอย่างดีเลยครับ กินกับข้าวก็ได้ครับ แกล้มกับน้ำเก๊กฮวยก็ดีครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองครับ มันไม่มีร้านขายครับ ไม่มีบ่อนซื้อ ไม่รู้จะไปซื้อกันไหน อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะครับ ได้การครับ กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ นี่คือจะ โอ้ย เข้าหมดหม้อเลยแหละผมว่าเนี่ย กลมกล่อม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปนั่งจิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ ชิวๆ ก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมดา กดติดตามให้ผมเด้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ